เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง มันหนึ่งอยู่มีดี ที่แวนพ้น หาใจต่ำเป็นได้ แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนแต่เกิดมา ใจสง่าใจสว่าง ใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียมนุษย์สร้าง พอทำถูกพูดถูกทุกเวลาเป็นปีดาคืนบัน สันจินใจสกปรกมืดมัวแม่ล้อเรา ให้มีเข้าควรเรียก ว่าผีสิง พอพูดผิดทำผิด จิตปวิงแต่ในสิ่งนำตัวบัวบานคิดดูเถอะถ้าใคร ไม่อยากตกจงรีบยกใจตนรีบค้นคว้า ให้ใจสูงเสียดายความตัวตายก็สมมาที่เกิดมา เชื่อนเอ่ย